เฮ้ย ไปแล้วเฮ้ยม้วนนี่ เฮ้ยอาสมอม้วนอาสมออาสมอฮะอาสมอ สวัสดีครับพบช่องพังหางดีครับ มาดูความซนของเสี่ยมิ่งกันอีกสักวันนะครับเนาะโอ้ครับวันนี้ได้กองดินใหม่ครับเมื่อวาน คุณตาได้เท สั่งดินสั่งรถมาเทดิน3รถครับโอ้ได้3กองครับ <laughs> ผลงานเขาครับเอ้ย เอ้ยเอ้ยมาตั้งมวนแต่พวกอ้วนเอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเย็นนะครับเย็นสบายครับพ่ออ้วนครับเย็นสบายมากเลยโอ้โห ลูกช้างเอ้ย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  ล้มครับล้มใหม่แล้วครับใต้ท้องแม่อีกแล้ว เล่นโชว์ซะหน่อย ครับเห็นไหมเห็นไหม แม่ปลาไปแล้วเห็นไหม ดื้อครับดื้อดื้อ เฮ้ยอยากโชว์พ่ออ้วนเหรอจัดไปเลยจัดไป ให้พ่อแม่หน่อย งึบ กินดินแล้วครับ ไม่ดินนะเป็นดินอย่างดินขี้ดินใช่เลยนี่ ขี้ดินทรายครับดินทรายปนล้วนปนทรายครับ โอ้ครับเดินนอนครับนอนแล้วครับนอนแล้ว เย็นนี้ครับผมอ้วนเย็นนี้ครับ เย็นมากเลยอ่ะโอ้ขาลงมา โอ้มิ่งเลอะเทอะมอมแมมเลยอ่ะ เอ้ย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 ม้วนม้วนล้ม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  เอ้ยอึ๊บอึ๊บ เอ้ยไปเลยม้วนไปเลยไปเลยนะม้วนไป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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ หูกลางวิ่งใต้ท้องแม่แล้ว ดื้อจริงๆเลย มานี่มามิ่งครับมา หาพ่อเร็ว เฮ้ย มันจะเล่นกันว่าไทยยังเลยไทยกระดอกกระเดียไทยดีฮะ พ่ออ้วนนี่ เนาะ คันแล้วครับเริ่มคันแล้ว เริ่มคันแล้วครับ เฮ้ยลุมยังแม่ลุมยังแค่ปะแม่ครับลุมยังครับเนี่ยโอ้ยตกมาเนี่ยโอ้ยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วเฮ้ยบ้วนนี่ เฮ้ยอาสมอบ้วนอาสมออาสมอฮะอาสมอ เฮ้ยยังวะนี่ ยังวะนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เดือกับดื้อ เฮ้ย แม่ก็วนตามนะครับโอ้ยอย่าดื้อตีงวงครับอย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อเยอะเดี๋ยวจะเป็นไรไป ครับ แกก็กลัวลูกกิ้งตกแข้งขาเจ็บอย่างนั้นนะครับก็ธรรมดาแหละครับเนาะ แม่ก็ยังห่วงลูกธรรมดาเนาะ <laughs> เหมือนใส่แบตเตอรี่แบบเมื่อกี้ใส่เทอร์โบวิ่งหางชี้เลยเนาะไม่ใช่หางสุนัขนะครับนั่น ไอ้ เป็นตาแชบทาวะ เฮ้ยอย่าบาดงวงบาดงวงนะลูก เฮ้ย เดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนคุณแม่เดี๋ยวโดนคุณแม่ เอ้ย ครับเดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวโดน กำลังทำตัวดีๆครับ อยู่ใต้ท้องแม่ก็นิ่งๆนะครับ ทำเป็นเนียน กบความดื้อกบความดื้อ มาเร็วมาเร็วมามา หาพ่อเร็ว ไม่มีฟันก็จะไปแทะลูกมันจะทิ่มปากก็ได้นะ นิ่ง เสียครับเสียมิ่งครับ เฮ้ย นี่ผู้อ้วนนี่เนาะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วติงเฮ้ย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 ผู้อ้วน อ้วนครับ เฮ้ยเอาสบายผู้อ้วนนี่เอาสบายเฮ้ยคนดูแต่ฮะ นี่ โอ้ยมาเล่นให้ดูหน่อย มามามาเร็ว ไป ไปขั้นนะวะพวกอ้วนขั้นนะครับอ้วน คันมากเลยอะพวกอ้วนคันจริงๆเลย คุณแม่เอาดินใส่ ปากเอาดินขึ้นหัวแล้วก็ต้อง เอาดินพ่นใส่หลังเหมือนคุณแม่แหละเดี๋ยวสักครู่นึงครับคิดว่า เสียมิ่งแกคงจะทำแหละดูนี่ อาสมาฮะอาสมาพวกอันนี้อาสมา ลงมาไหมเนี่ย โอ้ ในกองดินวิ่งเล่นไม่ร้อนเลยลูกเล่นไปเลยครับทั้งวัน ตามสบายเลย วันนี้คุณตาสั่งมาอีก ประมาณ3 หรือ 4 รถนี่ละมั้งครับ จะมา ปิดตอม่อตรงเนี้ยให้มันเต็มแล้วก็ เป็น หลักอีกหลักหนึ่งบางทีอาจจะขยายคอกไปนู่นเลย คิดว่านอนครับนอนแล้วครับเสียนอนแล้ว <laughs> เอ้ย เอ้ยนอนตะมวนเถอะครับเอ้ยอืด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  เอ้ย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 พวกอันนี้เนาะ คนจะเล่นมากวนอยู่ได้เนาะ ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กลัวโดนดุกลัวโดนดุครับ ดูครับโอ้เจ้าเล่ห์จริงๆเลย มาเลย คุณแม่อย่าดุมากเลยลูก ฮะเจ๊เอ้ย ดุมากจริงเลยเจ๊เนี่ย นะครับ ขนาดเป็นเทเป็นกองดิน เบลเลอร์นะครับยังเตะ ครับคนเล่นครับเล่นไปงั้นเลยครับ เดี๋ยวเหยียบไปเหยียบมาก็แน่น แน่นเสร็จก็จะเล็กลงก็เทใหม่เลยครับ เลียนแบบแล้วเฮ้ยจับนะอย่างไงจับนะ ไปเลยมา นี่ครับไอ้ ไอ้ นะ อุ้ยแทงตาลูกแทงตาลองแทงตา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 แทงตา อุ้ยอุ้ย อุ้ย พวกก็ยังมาถ่วงแม่ก็ยังมาถ่วงก็ เหมือนจะมีฟันกัดเลยเนาะเราเนาะเอาดูอ่ะโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ครับโอ้อากาศเย็นสบายครับอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ร่มแล้วก็ที่โล่ง ลมโกรกดีครับเย็นครับ ถูกใจเขาละเสียมิ่ง โอ้ยโอ้ยอึ๊บเอ้ย ทำไมมันเหนียวถามวะ พ่ออ้วนครับทำไมมันเหนียวจังจริงเลย พ่ออ้วนครับ โอ้ย งาไม้อะไรครับนี่พ่ออ้วนครับ งาไม้อะไร กิ่งไม้อะไรนะครับ <laughs> เรียกงาภาษาอีสานงาไม้ <laughs> กิ่งต้นโพนะครับ ต้นโพ เอาให้คุณแม่กินนะครับคุณแม่จะลอกเปลือกแล้วก็กินกิ่งครับถึงใบจะแห้ง แต่ก็น่าจะเป็นยาครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นยางมันจะมียาง ถ้าช้าง ถ้าจะไม่ผิดถ้าประเภทแบบท้องเสียหรืออะไรเนี่ย โอ้ยคุณแม่นอนหลับครับดูแม่หางดีหลับครับ แม่หางดีหลับตาครับน่าจะง่วงครับเมื่อคืนก็เย็นหลับ ผมจะพยายามจะพูดเสียงดังนะครับพูดเบาๆครับ เฮ้ยเบาๆลูก มิ่งเบาๆครับมิ่งเดี๋ยวแม่ตื่นครับโอ้ตื่นนะ <laughs> พยายามแทะครับโอ้ยอย่าแทะลูก ไม่ใช่สุนัขครับเราเป็นช้างครับ อย่าแทะลูกอย่าแทะ <laughs> โอ้ยผู้อ้วนก็ว่าผมคือเนาะ โอ้ พี่เฉือเมื่อไหร่จะมาพี่เฉือน่ะ พี่เฉือพี่ฉิงไม่มาหาผมเลยนะพี่ฉิงอ่ะ โอ้ไม่มาหาเยี่ยมกันอีกเลยอ่ะพี่ฉิงอ่ะ เฮ้ย ผมอยากไปออกช่องพายบัวบานครับ ครับผมออกช่องพี่บัวบานนะครับพี่ฉิงครับ อ๋อ ครับความน่ารักความ ซนของเขาครับ <laughs> นี่นิ่ง อยู่อย่างนี้เป็น2 นาที3 นาทีแล้วครับ จะอยู่ได้นานไหมดูไหม ครับเริ่ม มีฟันหรือยังฮะ มีฟันหรือยังอ่ะ อุ้ยน้องเคียวเนาะ ดูคุณแม่หลับคุณแม่ง่วงครับ คุณแม่ตาพริ้มเลยง่วงแล้ว เห็นสบายครับเดี๋ยวนี้ไม่ร้อน ถ้าไม่ร้อนคุณแม่ก็โอเคก็โอเคเนาะ ผมว่า จะยืนงีบได้ครับ น่าจะโอเคอยู่เพราะว่ายังไม่ ได้นอนพักผ่อนเต็มที่เท่าไหร่ก็ยืนหลับเอาครับตัวนี้ ไม่หางดีก็หลับอยู่นะครับก็พยายามจะพูดเบาๆ ครับ เสี่ยมิ่งก็เหมือนรู้งานก็ไม่กระดิกตัวไปไหนเลยอยู่นิ่งเล่นครับ คุณแม่ก็เลยไม่หวงอะไร ก็ทำความเข้าใจนะครับเนาะอย่าไปคิดว่า แม่ช้างทำร้ายลูกนะครับไม่ใช่นะครับ ก็บางทีก็หวงลูกคนมาเยอะ ก็ไม่อยากให้ลูก ออกไปเราไม่ไว้ใจครับผม บางครั้งก็ ลูกซนลูกดื้อวิ่งขึ้นลงกลัวแข้งขาเจ็บเนี้ย มันก็เหมือนคนนะครับเนาะก็เลยปามกัน ไม่ว่าเลยนะครับเนาะก็ยัง เขาตัวใหญ่ครับช้างตัวโตก็อาจจะมีปามไม่ดีของเขาแหละ ครับ นิ่งนะครับ รู้สึกว่าจะคาบกิ่งไม้นานแล้วนะครับเนี่ย สงสัย <laughs> ไอ้มันก็แข็งเหรอวะกัดไปเด็กจักเทียเลยผมว่า เอ้ยเนาะ เอ้ย ไอ้เอาลูกเอาให้ได้เลยเอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องแม่หางดีนะครับและทุกๆช่องที่มาถ่ายผมนะครับ มาถ่ายผมได้เลยผมอยากไปดังทุกช่องเลยครับ ผมอยากออกทุกช่องเลย ลุงแซมสันไม่มาถ่ายผมเลยอ่ะลุงแซมสันอ่ะ มาถ่ายผมบ้างนะครับลุงแซมสันครับ ผมคิดถึงลุงแซมสันครับมาเยี่ยมผมครั้งเดียวเอง โอ้ย เท่าพ่อใหญ่นี่จมอย่างวะก็จะ หางดีคิดคงจะคิดแต่จมอย่างคนจะนอนก็บ่ได้นอนหางดีคงจะคิดอย่าง <laughs> ไปแล้วนะครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ไปครับก่อนโอ้ไปแล้วครับไม่สนใจละแทะอย่างเดียวเลย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ที่สำคัญอย่าลืม ไม่ข้ามโฆษณามิ่งนะครับขอบคุณครับ